เครื่องบินเวลามันจะลงมันจะเวียนรอบสักรอบสองรอบแล้วค่อยลง มันค่อยๆลงมา นี่เป็นอุปมาจิตใจของเราก่อนที่จะลงเป็นสมาธิได้แต่บางทีก็ต้องดูรอบๆตัวเอง อย่างที่ท่านให้แผ่เมตตา เรานึกถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายแต่เราไม่ได้คิดอยากจะ เบียดเบียนใครไม่ได้เบียดเบียนตนเองไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น ที่เรามาภาวนาเพื่อจะให้หาความสุขที่ไม่เบียดเบียนใครนี่ใจของเราเริ่มพร้อมที่จะลงแล้ว ที่ในบางครั้งเวลามันลงถ้ามันลงพรวดลงมา ไงนะภาวนาของเรามันเดี๋ยวก็อยู่เดี๋ยวก็ไม่อยู่มันจะไม่อยู่มากกว่าอยู่เกิดท้อใจขึ้นมา ต้องนึกถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเหมือนกันที่เรามานั่งภาวนาอยู่นี่แสดงว่าเรามีบุญแล้ว ถ้าไม่มีบุญก็มานั่งภาวนาไม่ได้ไม่มีโอกาสที่นี่เรามีโอกาสแล้วแสดงว่าเรามีความดี อย่าไปตีเตียนความดีของตัวเอง เรามีโอกาสแล้วเราก็ทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนไว้มนุษย์เราทำได้เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เรามีความสามารถ ถ้าคิดอย่างนี้ได้ใจของเรามันไม่ต้องไป ทุกข์เดือดร้อนกับ อุปสรรคที่เกิดขึ้นในการภาวนาแล้วก็พอที่จะคิดหาอุบายออกได้ ด้วยใจศรัทธาด้วยใจเบิกบาน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงให้มันตระเวนรอบไปสักรอบสองรอบ เครื่องบินจะได้ลงถึงสนามอย่างถูกต้องปลอดภัย